สวัสดีค่ะแม่เอAT4ART นะคะ วันนี้แม่จะมาชวนทำการ์ดอวยพรวันสำคัญต่างๆนะคะ จะประมาณน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ง่ายๆนะคะนำมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก็จะมีปืนกาวนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นกระดาษ100 ปอนด์ค่ะ สักประมาณ 2-3 แผ่นนะคะ ขนาด A4 นะคะ แล้วก็มีพวกกรรไกร ดินสอไม้บรรทัดยางลบนะคะ ก็จะเป็นพวกคัตเตอร์นะคะ มีคัตเตอร์ แล้วก็ของตกแต่งนะคะ พวกรูปหัวใจต่างๆนะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็เป็นริบบิ้นสำเร็จนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นของนี่กระดุกกระดิกแบบนี้นะคะ จุกจิกแบบน่ารักน่ารักเป็นดอกไม้ประดับนะคะ แล้วก็อย่าลืมนี่เลยกระดาษกาวสองหน้าชนิดบาง แล้วก็ชนิดหนา แล้วก็สกอตเทปใสด้วยนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ง่ายๆนะคะทำการ์ดได้ทุกโอกาสเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมสติกเกอร์เส้นด้วยนะคะ อุปกรณ์ครบแล้วนะคะอ๋ออย่าลืมแผ่นใสนะคะ พลาสติกแผ่นใสด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะทำยังไงกันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะแม่เอก็จะเตรียมแผ่นใสนะคะ แผ่นใสแบบนี้นะ ขอให้มีขนาดแข็งนิดนึงนะคะ ก็วัดออกมาเลย ตรงนี้แม่เอวัดได้4นิ้วครึ่งนะคะ 4 นิ้วครึ่ง แล้วก็ตรงยาวด้านยาวก็7นิ้วครึ่งนะคะ เราก็จะใช้การ์ดประมาณแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นกระดาษ A4 100 ปอนด์นะคะ ก็อันนี้แม่เอวาดล่างไว้แล้วเป็นขวดนะคะแม่เอก็จะวาดขวดนะคะ ให้เขา ขนาดเล็กลงมานะคะ จากด้านข้างของแผ่นพลาสติกนะคะ อย่างละ1เซนติเมตรนะคะให้เล็กลงมานิดนึงนะคะ ด้านข้างก็เล็กลงมา1เซนทุกข้างเลยนะคะ ด้านบนด้านล่างด้วยนะคะ ทั้ง4ด้านเลย แล้วก็วาดออกมา ประมาณแบบนี้นะคะ เป็นขวดแบบนี้นะ โค้งๆนะคะ โค้งๆก็ส่วนโค้งๆก็ใช้เป็นคล้ายๆเป็นวงกลมของ สกอตเทปใสหรือว่า กระดาษกาวสองหน้าชนิดบางนะคะ แล้วตรงนี้แม่เอก็จะตัดตรงขอบด้านในออกนะคะ เพราะว่าด้านในเราจะ ทิ้งนะคะ ไม่เอานะคะ กระดาษด้านในนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เป็นแผ่นพลาสติกใสนะคะ มา ติดแทนนะคะ ตรงนี้เราตัดออกไปเลยนะ จากนั้นนะคะแม่เอก็จะ วัดด้านข้างนะคะ ตรงนี้แม่เอจะวัด1นิ้วครึ่งนะคะ ด้านข้าง1นิ้วครึ่งนะคะทั้ง2ด้านเลยนะแต่ส่วนด้านบนกับด้านล่างแม่เอวัดเอาแค่1นิ้วนะคะ ตรงนี้1นิ้วนะคะด้านบนด้านล่าง1นิ้วด้านข้าง1นิ้วครึ่งนะคะทั้ง2ด้านเลยนะ โอเค ก็นี่เลยจากนั้นทำการลบพวกดินสอที่เราล่างไว้นะคะ ลบไปเลยให้ดูสะอาดสวยให้สวยที่สุดนะคะสะอาดนะคะ ทำอย่างปานีตนะคะน้องๆจะได้การ์ดในวันสำคัญต่างๆนะคะทุกงานเลยทุกโอกาสเลยนะคะจากนั้นนะคะแผ่นพลาสติกใสนี้นะคะแม่เอจะเอานี่เลยแผ่นที่เราตัดเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาล่างว่าเป็นมาวาดเป็นวาล์วของตัวแก้วนะคะ แล้วเราก็มาวาด ลงบนแผ่นใสของเราอีกทีนะคะ แล้วก็มาทาบดูนะคะนี่เอาวางไว้นี้ ทาบดูนะคะ แล้วก็ดูว่าตำแหน่งของแผ่นพลาสติกเรา จะวางตรงไหนได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้กระดาษกาวสองหน้าชนิดหนาเลยนะ แปะด้านล่าง ของกระดาษอีกทีนึงนะคะเพื่อจะ ยึดติดกับแผ่นพลาสติกใสของเรานะคะโอเคแล้วก็วาดออกมาแล้วนะคะ ก่อน จากนั้นเราก็จะแปะด้วยกระดาษกาวสองหน้าชนิดบางก่อนนะคะแปะแผ่นใสให้ติดกับกระดาษร้อยปอนด์ของเราก่อนนะแล้วก็กะระยะนะคะ อย่าลืมดูตรง วาล์วแก้วนะคะเอาให้ตรงแบบตัวโค้งๆกันนะคะโค้งๆกับมุมกระดาษของเรานะคะ เนี่ยมุมขวดของเราเนาะ นะคะโอเคเลย แล้วก็แปะตรงมุมก่อนก็ได้นะคะด้านมุมตามคลิปเลยนะคะที่แม่เอแปะนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้สกอตเทปใสแปะด้านข้างอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะเราแปะด้านในนะคะไม่เป็นไรด้านนอกก็จะไม่เห็นอะไรนะคะเพราะเราแปะด้านในนี่อันนี้ก็แปะเลยแปะตัวแผ่นพลาสติกใสให้ติดกับตัวกระดาษให้แน่นเลยนะคะ พอแปะให้ครบรอบขวดเสร็จแล้วนะคะก็ แม่เอจะตัดกระดาษร้อยปอนด์นะคะด้านข้างจะมีขนาดเท่ากับกระดาษที่เป็นรูปขวดนะคะที่เป็นรูปขวดนะด้านบนก็ตัดให้ยาวออกมาอย่างละ1เซนติเมตรนะคะด้านบน1เซนติเมตรด้านล่าง1เซนติเมตรนะคะด้านข้างเท่ากันนะ เอาตัดเตรียมไว้ก่อนนะคะจากนั้นแม่เอก็จะมาตัดตรงนี้นะคะที่เป็นรูปขวดนี่นะตรงนี้แม่เอจะเอาออก1เซนติเมตรนะคะเพื่อจะได้มีกรอบนะคะนี่เห็นไหมพอวางแล้วก็จะมีกรอบด้านข้างทั้ง4ด้านนะคะ จากนั้นแม่เอจะใช้สติกเกอร์เส้นนะคะสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่น้องๆมีสีอะไรก็นำมาแปะได้เลยนะคะอันนี้ เรามาสร้างมิติให้ตัวการ์ดของเรานะคะนี่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้แล้วประมาณแบบนี้เลยน่ารักน่ารักกรอบสีน้ำเงินนะคะแม่เอใช้กรอบสีน้ำเงิน ได้แล้ว จากนั้นเราก็จะมาทำตัวด้านในที่เราจะใส่เข้าไปนะคะ ในขวดนะคะ ก็แล้วแต่ใครมีดินสอสีเมจิก ดินสอ ว่า ไม้อะไรก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นของตกแต่งนี่เป็นสติกเกอร์รูปหัวใจแบบนี้ก็ได้ ก็แปะลงไปลงบนกระดาษ100 ปอนด์เลยนะคะ เราก็ตัดออกมานะคะ เวลาตัดก็ตัดให้มีขอบสีขาวด้วยนะ นี่ประมาณแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลยที่แม่เอตัดออกมา ประมาณแบบนี้นะคะ มันจะดูน่ารักนะ มีขอบสีขาวด้วยนะคะ นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสีขาวล้วนเลยนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็แม่เอก็จะมีของตกแต่งนะคะ เป็นพวกดอกไม้ที่แบบ ระยิบระยับนะคะ เป็นลูกปัดเป็นอะไรก็ได้นะคะ น้องๆ แบบที่แบบเราอยากจะตกแต่งนะคะ เป็นเล็กๆนะ เอาไว้ใส่เป็นในอยู่ในขวดเขานะคะ น่ารักน่ารักนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมา คว่ำกระดาษตรงที่เป็นรอยขวดออกนะคะ แล้วก็เตรียมกระดาษกาว2หน้า แบบหนาเลยนะคะ ชนิดหนาเลยนะคะ มาแปะนะคะ รอบขวดเลยนะคะ รอบขวดเลยแม่เอแปะ2รอบนะคะ เพื่อเพิ่มความสูงนะคะ เพิ่มความสูงนะคะ สองรอบนะคะ เพิ่มความสูงให้กับตัวกระดาษเขานะคะ ที่เราจะทับอีกทีเนาะพอแปะกระดาษกาวสองหน้า ชนิดหนาเสร็จแล้วแล้วก็นำพวกเครื่องพวกนี้ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ให้ได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งของขวดเขานะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยตามใจชอบเราเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ใส่ลงไปเรื่อยๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปติดตรงขอบด้านข้างกระดาษ กาวสองหน้าอีกนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆบรรจงเอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ แปะลงไปเลย ก็ดูแล้วกันเนาะว่า แปะแล้วด้านข้างเขาจะพอดีไหมเอาให้แบบพอดีที่สุดนะคะ โอเคได้แล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเมย์ก็ตกแต่งนะคะ ตกแต่งบนตัวการ์ดเลยก็นี่คือโบสำเร็จนะคะ หรือว่าใครจะมีโบหรือว่าดอกไม้อะไรก็ได้นะคะ มาแปะได้เลยนะคะ โอเค อันนี้โบสำเร็จแม่เอมีอยู่แล้ว แล้วก็แปะด้วยปืนร้อนนะคะ ปืนกาวนะคะ ก็แปะลงไปเลยนะคะ แปะตรงมุมขวดแบบนี้เลยนะ ตรงที่เป็นกระดาษนะคะ โอเค จากนั้นก็แม่เอจะใช้เป็นสติกเกอร์รูปหัวใจนะคะ แล้วก็เขาจะมีตัวแบบว่าเขียนด้านในนะว่า love you นะคะ wish you thank you อะไรแบบนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีสติกเกอร์ที่แบบมีอักษรข้างในที่เขียนไว้นะคะ ก็เราก็เขียนเองก็ได้ หรือว่าจะเขียนตรงขอบข้างๆที่เป็นกระดาษนะคะ เราจะอวยพรอะไรก็อวยพรไปเลย สุขสันต์วันเกิด หรือว่า แสดงความยินดีนะคะ ต่างๆในงานโอกาสต่างๆนะคะ ทุกโอกาสเลยนะคะ ก็เขียนลงไปเนาะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ช่วงนี้นะคะแม่เอจะต้องไปฮ่องกงนะคะ ไปดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะคะ อย่าลืมติดตามดูคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะคะ ประมาณสัก1อาทิตย์นะคะ ก็ อย่าลืมติดตามกันนะคะ เดี๋ยวแม่เอจะกลับมาจากฮ่องกงก่อนนะคะ จะมาทำคลิปที่ดิสนีย์แลนด์ให้ดูกันนะคะ ก็วันนี้แม่เอก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามแม่เอนะคะ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ